สวัสดีค่ะสุขุสุคนค่ะ หายไปหึงเลยจ้ะ มื้อนี้นี่จะมาหาผักหวานจ้ะ มานำแม่แล้วก็ ลุงป้านาอาสุคนจ้ะ ที่เพิ่นพามาเป็นผู้นำทาง ครั้งแรกเธอแรก ของการมาหาผักหวาน อยู่เทิงภู แต่จริงๆมันก็เป็นมองที่เฮาหาเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่า บ่เคยมาหาผักหวานจากเธอจ้ะ ไปหาผักหวานน้องกันด้วยจ้ะ ไปเบิ่งเนาะว่าผักหวานนะมันออกหลายหรือยัง ไปจ้า มาแย่ไข่มดแดงพอเมื่อนี้ หาผักหวานก็แย่ไข่มดแดง <laughs>
มีพวกนี้ระบายแดงคักเนาะพวกอย่างวะ ค่ะตอนเก็บบอก
ค่ะ
ก็ปักหวานก็ปักหวาน
เจอแล้วกุกแรก
แล้วตัวแล้วต้นแรก สวยสวย กำลังออก
กำลังแตะเนาะ
กำลังแตกยอดเลย เอามืดหน่อยเอามืด
เอาแล้วหอมได้ผักหวานผูนะ
เห็นไหม
อันจับซื้อๆก็หอมเนาะ
โอ้ยว่าจะพอได้เห็นผักหวานเห็นแล้ว นอนแล้วก็ไว้ก่อน
เห็นผักหวานแล้วก็ย่ามือเลยเนาะ
อืม มันว่าจะบ่เห็นผักหวานไหม
อีผูหนึ่ง
อืมสวยสวยสวย
อ่าน เด้มีไข่อยู่ หาไข่มันลงมาอยู่ค่ะ หาแม่มันหลายกว่า <laughs>
เลอะออยวะเห็นห้างมัน
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
คือว่าห้างใหญ่เห็นอยู่เทิงคือ
จ้า ได้ อันแย่ขึ้นไปอีกค่ะ เออฮะเออแม่นละ คือบ่มีอย่างตกลงมาเนาะ เป็นหูนี่หนออยู่แต่แม่มันหลายหลาย
โอ้ยแป้งเย็นเราไปซื้อมานี่นะ คือจะโกโห บ่สั่ง
ห้างที่ หกเจ็ดแล้วจ้ะห้างนี้ใหญ่ที่สุด ถ้าเบิ่งว่ามันสิตึงวะ เป็นแต่ตึงเนาะเมื่อกี้นี้มันอันไข่มันรีบ แล้วมันก็สิอ้อเองบอกมานี่
มันก็ใส่เออ
เก็บเก็บมดแดงอ้อแล้ววันนี้
โอเคป้าเป็นจะปุ๊บ ปากปาก
เพื่อจะได้กินเนาะบ่ได้ง่ายๆ
อืมมันหงายเลย ก็คือไปตีน้อย
ไอ้หลี
คือที่เห็นห่างมันก็พอแห้ง
แย่แต่ละเทือนะมดแดงหุ้มหูหวา
ตัวมันแย่หงายใช่ยุหูอาลง
แซ่บกระตุนกระตูไปหมดมันมักกัดหูมัดกัดคอ
โค มันโคเนี่ยมันเจ็บนะ
จ้า
ผักหวานบ่มีแล้วแถวนี้นะ ลูกประกังบ่มีเลย
จำพวกเขาเอามาขายแต่ไปซื้อนะเก่งปานยัง
อืม ยังบ่ได้เอาออกคักเลยนี่นะ
แม่น บางเจ้าน่ะบ่มีหนมดแดงจักตัว
มันใส่แป้งนะก็เป็นก้อนใส่ก้อนมัน
นี่ ไอ้ ลงทุนลงทุนขึ้นไปบักงางาไหมชี้แย่ไข่มดแดงไข่มดแดงอยู่สูงโพด
อยู่หันละ
โอ้เราเก่งขนาด เราไต่คือขึ้นจ้ะ นะมันมีคือขึ้นอยู่ โอ้เราแข็งแรงได้
โอ้ยอยู่สูงกระโดด แม่พันธุ์จะจือมันก็คาดไว้ก็ มีเงินบ่พัน
บ่บ่ได้ขำดอกลงแล้ว กำลังโอ้ยลงแล้ว
กำลังอวย
สิบ่หักตุ้มใช่บ่ โอ้ลุ่มแล้ว หัก <laughs> ตัน เออเป็น เออรูดมาแล้ว รูดมาละ อันมีกล่องอันนี้อยู่ เอา
มันก็เป่งมัน มันก็เป่งมันให้
เป็นไม่เป็นอะไร
มันก็ห้องถึงโลกมันห่างถึงโลก เป็นแล้วเป็นอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวมีไข่
เนาะ
เป็นมันทำไม
อย่าควิดใจคนได้เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้อันมันโยดอยู่นี่มันโยดเออนั่นแหละ จ้ะ มันเกาะอยู่หัน ฮะคือบ่เห็นอ้อมาบ่มีเนาะ มีอยู่มีอยู่ อยากเป็นอันนั้นละละเป็นนางมาแล้ว
หางหล่นเลย
ก็เลยจุ่มได้นี้แต่อันนั้นไข่กระเหาะอันนี้
มาใหม่แหละ
มันก็หอมมันก็หอมควันไฟจังน้อยอยู่ได้อ้อย
บ่ ฮะแล้วว่ามันนั่นไฟไหม้มันคือสีหอมอ่ะ
มาวะ
<laughs> พามากระบอกกินน้ำทางพร้อม
มันนะ
เศร้าไปพร้อมหาไปพร้อม
หนังไข่ไหม
มันหนาวนะ
แอลมอนเมืองไทยบ่
อืม เอมมอนเขา
ของเขาก็ได้ดีกันนี่แล้ววะ บอก
บอกคือมาเอมมอนนี่มากระบกแต่มันคล้ายๆนั่น แล้วโคนั่นเนาะ
เอาละเอิญแล้วนั่นติ
มันคล้ายๆมันมันมันคือกันนั่น ก็มีชวนขายมันมันนะ
กินเพลิน
อืมกินเพลิน
กินข้าวเทงแล้วไปเลย
ต้องทำท่าหน้าตาให้มันเหมือนลิเก
<laughs>
เขาก็เกเลิศลอย
เอาหมูก็ได้
ทำอะไรก็สวยเพราะฉันสวยประจำ
แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน พักผ่อนละ <laughs> เอาแรงก่อน
มันมือนะวะขึ้นนะวะ
แกงเสร็จแล้วแกงแล้วแล้วโอ้ย
ผมผม
ไข่เป็นไข่ หอมขนาด
โอ้ยมาเด้อพี่น้องป้องป่ายเอ้ยมากินแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานน้ำกันเด้อผู้บ่าวเอ้ย
หอมหอมหอม <laughs>
สันคิ้วแล้วนะ
กินข้าวทิ้ง <laughs> ข้าวทิ้งข้าวทิ้ง
สันคิ้ว
ไฟไหม้ผักหวานกะกอบไปจนเมิด กุกผักหวานได้นี่นะ ไฟไหม้ป่าผักหวานก็กำลังอ้อ ไฟไหม้ซ้ำมาหาผักหวาน ได้ยั่วเงินพอดีแกง เสียดาย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ขึ้นมาดับไฟอยู่ได้จ้ะ เพิ่นเห็นควันเพิ่นก็ขึ้นมาดับ แต่ทางนี้นะมันไหม้เรียบร้อยเลย เป็นบริเวณกว้างเลย มองนี้สามห้างจ้ะ ต่ำๆเลย จ้ะหลายห้างแท้
ทั้งตาเจ้าว่าตื้องอยอ่ะ
หามีอยู่มีไข่อยู่
ไปทางนี้นะ นี่ได้
ข้างจนขาวก็น่าที่พวกพวกลงเลยโอ้ย
โอ้ยไข่ไปเลยไข่ไข่ตัวนี้นะ
เออ
พี่เบิ่งละ
ใช่มันก็ละมันมันป่งลงมาใหม่
อืม
พี่เบิ่ง
บู้คักแท้
ข้าง
รั่วลง
ข้างร้านตัวเองไหมข้างนั้นข้างร้านคือจ้ามาขึ้นมาไปขึ้น
เดี๋ยวเบิ่ง
ทางนี้
ฮะ ใครรีบ โอ้ สโลไปแล้ว ไทยผู้ไทยก็หมดกะกัดแล้ว อืม หมดกัด <laughs> กัดไปแล้ว อืม
ลงมามันกำลังเอ็ดเนาะ
ค่ะ
โอ้โหเหนะคะ
ฮ่าฮ่า เฮเลย
โอ้มันขึ้นมา
อืม เออกัดหู เออนะโอ้ไหลลง
โอ้ยมันเขาขึ้นมาแล้ว
มัน อืม ขวาลงปุ๊
พระคุณบอก
เฮ้ยมันก็ลงตรงอยู่ลงตรงอยู่ ก็สิมีอ้อแน่แล้ว แต่ก็อันลงหลายกว่า
มันก็ได้สั่งสั่งโต
วายผู้จ้า
ได้ไปนี้ตามหลังไปรถ เป็นดงแบบนี้นะ
โอ้ยเบิ่งล่าก็ชอบแล้วก็แล้วจะขึ้นเอาไหวนะ ไปโมโหบ่ โมโหแล้วเหมาะเป็นอันนี้สุด เด้งเด้งขึ้นขึ้นเสียง
คักเลย <laughs> จนสังจนสิงสาพร้อม
อะไรเยอะเยอะเยอะนี่
มันหั่งน้อยอยู่นะตัวน้อย
นี่ นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่บ่
อืม มันหั่งน้อย
ติดจักจันพร้อมลงมาละ <laughs>
ถ้าตังเอาไปหิวไปหิว
ตาระตัด เบิ่งจิกจันสิ จักจันอ่าได้หลายแล้วหาเชื่อ
จักขนุของกูพาเราเฮือบัดนี้จะพาแล้วเว้อมาเอาอย่างกูจะเฮือนะ
เบิ่งบ่เห็น จักจันบ้านเฮาเนาะ
ก็พูดแล้วว่าเฮ้ยกูจักมาทุนให้ตู่
จืบ
ถ่ายคลิปบอกกันถ่ายธรรมดากัน
ฮ้อนมาฮ้อน
ไข่มดแดง กับผักหวานผู้จ้าผักหวานป่า
บอกบักดีมาเอาสี่โมงเด้อวะ จักโมงแล้วเฮ้ย
ได้กินข้าวป่าพร้อม อันนี้แม่เปงอันนี้นะ
เดี๋ยวหากัน
แม่เปงมัน
เป้งก็กินแล้ว
<laughs>
จนแล้ว
กินดีได้เอิ้นก็บ่กินครับ
เพิ่นตักเพิ่นตักใส่ถุงให้
มันเป็นน้ำมันได้นี่
ปั่นกัน
กัน เอาของอันนั้นของอันตะโกจังโก้
ไปกินข้าวผู้ม้วนๆ <laughs> ผักหวานกาไผ่ไหม ได้ปหลาย
ลูกชายก็เอาโชว์ผู้ชาวพูดเลยเลย
เหรอ เอาผู้เดียวนี่ละ
เจ้าเขาได้บูดน้องจะมึงเอาเพราะว่าละก็ได้กิน
เนาะปันเดี๋ยวเขาเดี๋ยวลูกจะมาเว้า มันแง่นำนะ
ไม่ได้นี่ เราไม่ได้นี่นะมันไม่ได้นี่
อย่ามาตีเด็ดดิบ่ได้แย่นำอย่ามาตี
แง่นำมันจะมาเว้า จะมาตี
บ่ได้แย่น้ำก็ได้โห
เดี๋ยวจะเยี่ยวไว้
อันนั้นยังบอกให้เว้าล่ะ
แล้วก็เจ้าหัวนี่เลยเจ้าเอ๋ย
ที่ปันผู้หนึ่งหรือสองคนก็จะเว้าว่ะ
ลุงทานไม่ได้เห็นเนาะ
ไม่ได้เห็น
ลุงทานไม่ได้เห็นตอนเราหล้มนั่น
ค่อยไปก็ดึงกันลุก
แล้วคนหัวเลี้ยวเหียอยู่ได้บ่ โอ้ย ไอ้วันงดบักหัวกระเทียมบัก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 แห้งไหนคอยบักลงไป
มาจะลุยไปคักเลย
มาเบิ่งเพิ่นติดจักจั่นจ้ะ นี่อยู่พังดิเดี๋ยวนี้อีตัวหนึงนี่ นี่ อยู่ทางกกมะพร้าวพี่ สิได้บ่
บ่สูงเลย
ถึงบ่ อีกจักหน่อยนึง
บ่เห็น
ตรงเป๊ะ กาย
โอ้
<laughs> กายซ้ำ
บ่เห็นเอานี่เลยนะ
โอ้ตีไปตั้งแต่เมื่อเช้านี่ล่ะอ่าได้บักหลายแล้ว เอาไปแกงกับมันผักหวานพอดี ตำมันนั้นเนาะฮะ
นี่
จ้า จักจันบ้านเฮาเด้อเด้อเบิ่งก่อนมันบ่ค่อยเห็นเนาะ
นี่
จักจันน้อย เด้นะโก นี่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  นี่โยดลงมาอันใต้กกมะฮุ่งจักอันว่างสามสิบเส้นเห็นบ่เห็นพี่มันบ่ นั่นละ
เอาบ่ถึง
เอาเอาเอาต่อต่อ เอาไก่ฮ่าไปอีกแล
โอ้คิด้ไปเฮ้ย
ว เกาะในเสานี่แล้วนี่ มีมีสามตัวพุ่นเด้อ
จับตูดก็จะก็ไม่ได้ขึ้น
แต่
อ๋อ
เด้ข้างล่างอีตัวหนึ่ง ข้างล่างลบมุมพี่ได้ มันสิหมุนไปทางอันกกอย่างพู
เด้อ
เอาก็นี่แหละนี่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 
โอ้ยลุงแล้วต้นพักเมน่ะตอนที่ทางเขาไปโทรมา
นี่นี่นี่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ฮะคือเหม็นแท้
มากิน
ถ้าผู้ถ่ายคลิปกา
งามแล้วมันจะ
อันลงไปทางหลังพู
เอา
จัน
พรุ่งนี้มันมาที่รถไปนี่
มานี่แล้วมานี่ก็ไป
อ่างเก็บน้ำบางแปวจ้า แมงน้ำหมวกหลายขนาด
อีเพ่นไปอันเอาอัน รอดกี่รอดแล้วอีเพ่นแล้วไปเอาบ้างเฮอน้อยหนึ่ง